W211 E 200นะครับ คันนี้เป็นปี 2008 โฉมหน้าธนูแท้ รถ 2 มือไมล์เพียงแค่ 202,000นะครับ เจ้าของเก่าเนี่ยดูแล service มาดีมากนะครับ เบิกอะไหล่แท้ใหม่แทบจะทั้งหมดนะครับ รายละเอียดการเก็บงานเนี่ยผมมีบิลให้นะครับ ใครสนใจเนี่ยทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ คันนี้ต้องบอกว่าสภาพรถเนี่ยพร้อมใช้มากๆนะครับ body เนี่ยบางเดิมภายในหนังเดิมทั้งหมดนะครับ คันนี้ body บางเดิมทั้งคันนะครับ ภายในพร้อมใช้เลยครับ ถือว่าหายากนะครับ ตัวที่เป็นหน้าธนู E 200นะครับ ส่วนมากจะเจอเป็น NGT ซะส่วนมากนะครับ ใครหาอยู่นะครับ คันนี้นะครับมาดูจบแน่นอนครับ ราคานะครับเปิดไว้ 279,000 บาทนะครับ คันนี้ขายเป็นเงินสดเท่านั้นนะครับ